โอเค
ให้ป๊าป๊าอยู่ด้านหลังก่อน
โอเคโอ้ย ลูกเป็นไรไหมไป ไปแล้วเดินเดิน
นี่คืออะไร
นี่ครับ เบิ่งทางทางที่ว่าสิ ที่ไปกันเมื่อนี้ครับฝนตกอีกแล้วครับขึ้นเขาขึ้นภูขึ้นเขาฝนตกอีกแล้ว ตอนนี้อยู่ทึ่งยอดเขาด้วยครับตอนนี้ ทางกับชีค่อนข้างจะ มีแต่ป่าครับมีแต่ป่าดีนะที่มีเสาไฟครับ ป๊อดคนมาหลายดีครับแต่ว่า
ว้าแกงนี่ไหมดูแกงนี่
เบิ่งครับรถหลายหลายครับเป็นรถมาหาเห็ดนั่นนี่ครับ รถเพิ่นมาเที่ยวน้ำตกกันครับ แต่ฝนตกครับโอ้ลงบ่ได้ตอนนี้ จอดจังไหนกันละเนาะมันเนาะ
มันต้องมีหลังคา
ตรงนี้เดี๋ยวหาหมองจอดกันครับ ตอนนี้ยังลง ลงรถบ่ได้ครับผม
โอ้ยหยุดแล้วพอดีเลยเออนี่เห็นไหมเมื่อกี้แรง
ลงรถบ่ได้ครับแต่ฝนก็
ดูเด็กน้อยเด็กน้อย
ซาซาเนี่ยแล้วครับซาซาลงแล้วครับ
ผู้บ่าวผู้บ่าวกับผู้สาวมาป้านี่
พูดนะ เด็กหน่อยมากนะครับ
นี่ นี่นี่ไงสองคนนี้นี่
โอ้เบิ่งรถจอดหลายหลายครับผม รถมาเที่ยวน้ำตกครับ แต่ แต่เป็นผู้ประสบภัยครับน้ำตกฝนกระตกครับวันนี้
อืม ไม่ยากเอาผ้าเร็วเอาแต่ผ้าแต่ผ้า
จังซี่ล่ะครับ บ่รู้กันครับเป็นหยังออกบ้านแล้วฝนต้องตกรถ รอก็ครับอันนี้นั่งรอกันอยู่ในรถครับโอ้
โอ้สองคนอันนี้อันนี้สองคนนี้มานี่
มาฮอดตั้งโดนแล้วกว่าบ่ ก็ ลงรถบ่ได้ครับ แล้วอีกคำขี่มืดก่อน
เอาผ้า
ไปเดินหน้า เดี๋ยวครับมามากับ สองคนเหมือนเดิมครับมือมากับครอบครัวเหมือนเดิม ไปจ่ายค่า จุดลงทะเบียนครับคุณ จุดลงทะเบียน ระวังนะเด็กๆ จุดลงทะเบียนครับ ก่อนลงไปน้ำตกครับต้องลงทะเบียนกันครับ คนหลายครับมื้อนี้กำลังทยอยกันครับแต่ ผมเพิ่งมาถึงครับ ไปเร็วเด็กๆเร็วเดิน เดินเดิน เดิน
หาตั้งโซนมาหน่อยยี่สิบ
ตอนนี้ก็ สิเดินลงไปตรงน้ำตกหินตั้งแล้วครับมาถึงน้ำตกหินตั้ง นี่คือ น้ำตกหินตั้งครับ เดินลงไปอีกประมาณสามร้อยเมตรครับนะ ฝนจะตกปล่อยๆครับมื้อนี้ โอ้
กูขอสิบกลม โอ้ให้ได้สิบขวด กูกูแบบ
โอ้ ระวังลื่นนะลูก เดินต่อแถวลงไปครับ เบื้องน้ำไหลลงไปครับ
เดี๋ยวลงไปก่อน ไปเลยข้ามไปเลยย่าใส่ด้วยหน่อยค่ะ โอ้ฟ้าทำอะไรให้พี่ให้พี่เข้าไปก่อนก็ได้
ไป
เดี๋ยวย่าเดินไปก่อนก็ได้ลูก
ไปแล้วเปลี่ยนหม่องเด่นแล้วมัน ไปกันนะครับ ระวังเลือดนะ
ก็จะกลายเด็กนี้
เออได้เล่นทุกที่แล้วใช่ไหมเหลือแต่ลงไปข้างล่างข้างล่างมันมันชันเกิน
น่ากลัว
มันลงไปก็ได้ครับเพราะลงไปได้อยู่ครับถ้าเป็นผู้ใหญ่เด็กน้อยบ่เป็นแต่ลงไปครับเพราะว่าย่านมืน ย่านมืนไอ้พวกหินพวกไอ้มันนะครับหินมันเป็นตะไคร่คือตะไคร่น้ำ ครับ เล่น ต้นแต่ว่าอยู่ต้นต้นตั้งไอ้น้ำตกดีกว่าครับ คนหลายหลายครับมื้อนี้คนมาหลายครับครับมาเล่นน้ำตกครับอยู่หินตั้งขนาดฝนตกเนี่ยครับ คนก็ยังหลายอยู่ครับ ข้างล่างก็สวยครับแต่ว่ามื้อนี้ บ่ลงไปครับเพราะว่า เอาตัวน้อยมานำครับ อันตรายครับคือต้องเล่นแต่เฉพาะข้างบนนี่ครับมันค่อยน้ำค่อยบ่ลึกนะครับ ครับ ข้างบนอยู่พู้นครับเดินไปไกลเติบอยู่ครับ ก็จะ เป็นน้ำไหลลงมาออกจากไอ้ภูเขาออกมาครับ โอเคครับมื้อนี้ก็คนหลายคักครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ตัวของ ไป
โอ้ว้าวว้าว เบิ่งครับเบิ่ง เบิ่งสองแม่ลูกกันทายกันอยู่สองคน ระวังระวังลูกไม่ต้องดิ้น โอ้ โอ้เป็นยังไงครับสองสาวครับ โอ
ถ้าถาม้ลูกเป็นไงครั้งแรกน้ำตก
น้ำตกเป็นยังไงครับครั้งแรกครับ
สนุกไหมครั้งแรก
ไปเล่นตรงนั้นแบบได้ทั้งตัว
น้ำตกเป็นยังไงครับครั้งแรกครับ
ร้อน
ร้อน โอ
ห้นาวมาก
ตัวน้อยนี่เดินตลอดครับแต่ว่า ผู้ใหญ่อ่อนจะกลับบ้านส่วนผู้น้อยแล่นเด่นอย่างเดียว ตรงนี้แบบ ตรงนี้ดีสุดครับตรงนี้ดีสุดเด็กน้อยเด่นค่อยปลอดภัยครับ หน้าว่ายังใช้ไปนู่นครับลงไปด้านล่างนู่นครับไกลอยู่ครับ โอ้เล่นน้ำเหนื่อยแล้วเหรอจ๊ะทุกคน
เพิ่มพลัง
เพิ่มพลังเหรอครับตอนนี้ เพิ่มพลังกัน เล่นเมื่อยกับเพิ่มพลังนั่งกิน ขนมกันครับ สองสาว แล้วก็ไปเล่นต่อครับ มาแล้วครับ เล่นอยู่ผู้เดียว มัดมือ ไปกลับได้ยัง ไปหนาวแล้วกลับแล้วไป กลับได้ยังจ๊ะ กลับแล้วเหรอคะ โอเค let's go ครับวันนี้กลับก่อนครับวันนี้อยู่มัดมือแล้วครับบ่รู้ว่าจะย่างขึ้นไว้วันนี้อีกสามร้อยเมตรครับกว่าจะขึ้นไปถึงที่จอดรถครับ ไปเดี๋ยวผมถ่ายเวลาขึ้นในเบิ้งครับทางนี้สั้นเลยครับแถวกันมา กำลังเดินพากันขึ้น จะขึ้น ไปที่จุดจอดรถแล้วครับตอนนี้ โอ้โห จะเดินขึ้นไว้วันนี้ครับ ขากลับคือส่ง ส่ง ยางยากแท้บัดขาลงมันคือลงสบายแท้ผมนะเว้ย เว้ย เว้ย
หนูหนูขอแบบ
หนูขอน้ำหน้าเอา
ดับ
ไปเลย ครับ คน คนน้ำหนักครับ คนน้ำหนัก
ดูหินก้อนนี้ที่น่ากลัว
อันนี้ เหลืออีกสองคนครับแม่กับลูกอยู่ข้างล่าง ชันอยู่ดีครับ ไป
เช็คก่อน
โอ้ ครับ
นี่ดูหินก้อนนี้ทุกคน
ไป ดูหินก้อนนี้ทุกคน
กลัว
ก้อนใหญ่มาก
มันมีมันมีอันนี้ยัดไว้
มันมีไม้ค้ำด้วยนะเด้อครับเด้อไม้ค้ำห้อมครับต้องรีบ
เราก็จะทำแบบ
รีบเดินผ่านครับ
เราต้องรีบไป ห้ามเดิน
ไป
ห้ามเดินเสีย
ไปไปเดินต่อเลยครับ ดู ดูสองแม่ลูกดู ยังบดจบกันอยู่ครับ ว่าจะถ่ายวิดีโอหรือ ถ่ายภาพนิ่งครับ โอ้ เดินเดินขึ้นซ้ำนี่ครับเงยอยู่ด้วยครับเด้อโล่งนี่มันยังว่าโล่งเนี่ยดืดลงเลย แต่ขึ้นนี่เบื้องทางครับ โอ้ ไปต่อเลยเรา ไปเบื้องทางขึ้นดูครับวันนี้ ดีนะครับฝนตกแบบปล่อยๆมื่อนี้ มันก็เลยบ่ฮ้อนครับ มันก็ พ่อยางขึ้นไปมันก็ฉี่ พ่อยางอยู่ครับ ลมไหม้ ปิดบัง ฝนหรือว่าแสงแดด เดินได้อยู่ครับ โอ้ โห เบิ่งครับ สูงอยู่ดีครับบ่แม่นว่าบ่สูงครับ เบิ่งเลย ทางเดินกันมากครับ โอ้ มื้อนี้ มื้อนี้ได้เหงื่อเลยครับมื้อนี้ได้เหงื่อ
มาเดินรถ
มีรถหุ่นเดินได้เหงื่อครับมื้อนี้ โอ้ เห็นแสงแล้วครับเห็นแสงทางออกแล้วครับ อยู่ด้านนู้น โอ้ โอ้ โอ้เมื่อยย่อนเด้อครับสามร้อยเมตรนี่ สามร้อยเมตรนี่เมื่อย โอ้ยระวังลื่น โอ้
ไปป๊าป๊าก็อยู่ด้านหลัง
เออ
อย่าหมาม่าก็อยู่ด้านหลังนี่
ใช่
จะ
เหนื่อยมาก
จะถึงแล้วทุกคนดูจะถึงแล้ว
ระวัง ถึงสะพานนะครับถึงสะพาน
ดูสะพาน
หลบด้วยครับ
โอ๊ยโอ๊ย
หลบพี่เขาด้วย พี่เขารถด่วนพี่เขารถด่วน เออ
สะพานแล้ว
ถึงสะพานนะ
นะคะ ว่าป๊าไปทีละคนนะให้ป๊าป๊า
โอเค
ให้ป๊าป๊าอยู่ด้านหลังก่อน
โอเคโอ้ยลูกเป็นไรไหมไป ไปแล้วเดินเดิน เดินเดิน
ไปแล้วก็ไปนะป๊าป๊าอย่าเพิ่งหนูกลัวมันหัก
ไป มีหักหรอกไปเลย เขาทำแบบแข็งแรง
ดูป๊าป๊าก็ตามมาเดี๋ยวก็บัดเจอก็หัก ว่าเราจะค่อยๆลงนะคะ แตกเลยค่ะ ไป
เอ๊จะถึงแล้วครับ จะถึงทางออกแล้วครับ อีก ยี่สิบ เมตรครับ ยี่สิบ เมตรถึงทางออกแล้วครับ ที่จอดรถแล้วครับ โอ้ สุดยอด วันนี้เรามาทริปนี้เราเดินป่าครับ
ยอด
ส่วนมากเราไปที่ไหนนะ
ไป
คาเฟ่กันใช่ไหม
ใช่
ไปห้าง ไปกินร้านอาหาร วันนี้เรามาเดินป่า มาเดินป่าครับวันนี้ อากาศก็เป็นใจดีครับ ฝนตกปล่อยๆโอ้ไงครับ ตอนนี้ได้ออกมาถึงเส้นทางทางออกแล้วครับ ที่ลานจอดรถแล้วครับ เนี่ย เขาก็จะมีป้ายบอกเลยครับ ก็กลับบ่ไกลไปไหนครับ ตอนนี้ถึง โอ้สามร้อยเมตรครับ น้ำตกหินตั้ง แต่อยากบอกว่า เมื่อยอยู่ด้วยครับ ขาขาลงมาเท่าไหร่ขาขึ้นนี่โคตรเมื่อยมันชันครับ มันชันไป
ฮะ
เดี๋ยวสู้กลับบ้านได้แล้ว
เข้าห้องน้ำก่อนไหม
ให้มาม่าเข้ามาม่ามันจะเข้าห้องน้ำ
ไป
ส่วนหนูไปรอที่รถไป
โอเค เอากุญแจรถด้วย โอเคครับทริปนี้ก็เป็นที่จบที่เรียบร้อยครับวันนี้เดินป่าครับ เดินน้ำตกกันอยู่ที่น้ำตกหินตั้งครับผมครับบริเวณที่จอดรถไปทริปหน้าไปไหนเดี๋ยว เดี๋ยวผมลงคลิปเรื่อยๆให้เบิ่งครับผมทริปหน้าเจอกันที่ไหน ติดตามด้วยนะครับ